มื้อนี้สิมาแก้ปัญหา อาร์ ซี ร้อยเนาะเดิมๆเลยครับกิ๊กๆเบรกหลังบ่อยู่ครับเบรกหน้านี่ดีอยู่ ไปขี่ไปลองแล้ว เบรกก็ เหยียบปกติอยู่ครับ อืม แกนเบรกก็บ่ติด มือลิงก็ดีดีอยู่ แต่ว่าเบรกนี่ถือเลยครับ ถือบ่มีจับเลยแทบสิบ่อยู่ มันเหยียบเต็มที่ ถึงสิเอาสนองเหยียบเต็มที่ก็บ่อยู่ครับ อ่ะมาลองหาสาเหตุบ้างครับบาดนี้ มันเป็นอิหยังรถก็ถือแนวนี้เนาะเอาเดี๋ยวสิรื้อออกให้เบิ่งนะครับบาดนี้สำหรับการสิถอดล้อรถ อาร์ ซี เนาะ แนวสิใส่สิมี ไขควงแฉกประแจปากตายเบอร์สิบสี่แหวนก็ได้ครับ เพราะว่าเราต้องถอด ดุมนี่ครับน็อตตัวดุมเบรกเบอร์สิบสี่ แล้วก็ แขนดึงขาเบรกเบอร์สิบสี่เนาะครับ แล้วก็น็อต ทางบังโซ่ นะครับ ใส่ไขควงแสกออกขอบโซ่ ครับตัวที่เป็นแฉก นี่คือควงแฉกบาดน็อตเพิ่นสิเป็นเบอร์สิบสี่อ้าวเดี๋ยวทำการถอดให้เบิ่งนะครับบาดหลังจากการไขน็อต ขายึดไอ้ดุมเบรกล้อหลังเนาะแล้วก็ แกนดึงเบรก ล้อหลังออก บาดนี้ก็ไข ไขน็อตยึดเพลา ล้อหลังออกแล้วสิถอดเพลาออกบาดนี้ตัวเบอร์สิบสี่ครับ นี่น็อตแท้ครับ เดิมๆเพิ่นเนี่ยคักอยู่เด้อครับมีปิ่นพร้อม มีปิ่นล็อกพร้อมใส่เพลา กันไข่ โอ้ออกแบบแน่นอนอยู่เด้ครับ อ้าวเดี๋ยวสิเอาเพลาออกครับบาดจังเบิ่งกันเป็นหยังนะครับเบรกมันถือหลังจากการถอดล้อหลังออกมาเบิ่งมาพิสูจน์กันเป็นหยัง รถคันนี้มันก็เบรกบ่อยู่เบรกถือเนาะครับเนาะ เอาพิสูจน์กันเบิ่ง โอ้ผ้าเบรกก็ใหม่ๆอยู่ครับ ผ้าเบรกก็สภาพดีอยู่ โอ้ของดีอยู่นะครับอืม เนื้อผ้าเบรกก็ยังหลาย เป็นหยังมันจังบ่อยู่ อ้าวเบิ่งหน้าดุมเบรกเบิ่งครับบาด เป็นจั่งใด สภาพ อืม บ่เรียบเลยครับ บ่เรียบบ่เรียบ เป็นเส้น เบิ่งโดยรวมมึงครับ หน้าดุมเบรกบ่ค่อยเรียบ เบิ่งหน้าผ้าเบรกมั้งครับบาด เป็นจั่งใด เบิ่งการกิน โอ้ยมันกินน้อยเดียวหนึ่งครับ กินแต่ช่วงกลางๆในช่วงนี้บ่แตะเลย ช่วงนี้บ่แตะ มันจับบ่เต็มหน้าผ้าเบรกเลย ทั้งๆผ้าเบรกใหม่ๆอยู่ เบิ่งอีก ผ้าเบรกอันหนึ่งเบิ่ง ก็เป็นคือกันครับ นี่ กินแต่ช่วงกลาง ช่วงหัวนี่บ่กินเลย นี่ช่วงแกน ช่วงแกนเบรกทางปกติมันจะ มันจะกินหมดเลยครับนี่ นี่ ผ้าเบรกที่เฮา ยันกามเบรกมือลิงนี่ครับนี่ ช่วงผ้าเบรกทางออกปกติมันสิกินหมดนี่ นี่บ่มีอาการสัมผัสเลย นี่บ่มีสัมผัสเลยครับ บ่ซูนก็ดุมหล่อเลย อิหยังน้อสาเหตุบาด กินแต่ช่วงกลางผ้าเบรกหัวท้าย บ่กินเลย โดยธรรมชาติผ้าเบรกนะครับมันสิกินหัวนี่เบิดหลายครับ นี่ตรงเกียร์เตะมือลิงนี่ ตัวนี้บ่กินครับ เป็นจั่งใดเนาะดุมล้อบาด เอาเบิ่งกันครับ สภาพโดยรวม ดุมกระดุมเถี่ยอยู่แต่กินบ่เรียบ ขัดแนวใดน้อบาด อันดับต่อไปสิแก้ปัญหาดุมล้อ หน้าบ่เรียบบ่เสมอเนาะ เอาเข้าไปแล้ว เอาเข้าแท่นกึ่งเพิ่นนี่ละ เฮ็ดกันง่ายๆโลด บาดนี้ก็วัดระหว่างบุตร ดุมฝาเบรกนี่ครับ สอดออกมาตัวนี้มันสิไปค้ำ เป็นดุมล้อสิไปค้ำก็ดุมลูกปืนล้อเนาะ บาดนี้ก็สิวัด วัดว่า ระยะมันเท่าใดเนาะ นี่จากนี้ทั้งหมดนี่เราสิได้ห้อง สิได้ สิได้ห้องไอ้ระยะของบุตรดุมฝาเบรก เพื่อสิกึ่งมัน นี่ครับ นี่ผมในห้องในวัดเรียบร้อยแล้วครับทั้งหมด ทั้งหมดนี่มันสิตก อยู่ คือ ห้า ห้าสิบมิล ห้าสิบมิลคือห้าเส้นครับ คือห้าเส้น บูทนี่สามเส้นครับ เพราะฉะนั้นต้องใส่แหวน ใส่แหวนเพิ่มเข้าไปห้อง นี่ครับ แหวนเอามาห้อง แทนดุมฝาเบรกครับ นี่เป็นแหวน นี่ครับห้องเข้าไป นี่ ครับ แหวนเนี่ยเบิดครับ เก็บไปใส่งานทั้งลูกปืนหน่อยทั้งแหวน แต่งานนี้มีแหวนหนาครับพอดี เอาลองกันเบิ้ง นี่ครับ นี่ละเฮ็ดครับเบ็ดเซ็ต นี่เบ็ดเซ็ตครับทั้งหมดนี่ห้องห้องแทน คือบดดูฟ้าเบรกเพิ่นนี่สามเส้นคือสามสิบมิล ตัวนี้ยี่สิบมิลก็คือสองเส้นครับรวมกันเป็นห้าเส้น เอาสิประกอบเขาได้ครับบาทบ่บ่ใส่ สิบ่ใส่ดุมฟ้าเบรกนี่ครับ บ่ใส่ดุมฟ้าเบรกหลังจากการประกอบล้อเขาเนาะ ใส่บุตร สองเส้น แทนบุตรดุมฟ้าเบรก แต่ละบุตรห้องมานี่ก็คือ สามเส้นก็รวมกันเป็นห้าครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับล้อปกติ ครับ ใส่ยกหัวบ่ฝืด ล็อกเผาให้เรียบร้อยแน่นละบาด เดี๋ยวสิลองมาได้ครับบาทนี่ เอาครับหลังจากประกอบ อุปกรณ์เสริมเข้าไปแล้ว สตาร์ทเครื่องบาทนี่ เดี๋ยวทำการเร่งรอบเบิ่งครับเข้าเกียร์เบิ่งบาท เอาเกียร์สองมาก่อนเนาะ ล้อเริ่มเคลื่อนแล้วครับ มาปรับแต่งน็อตเร่งรอบมันเบิ่งบาด เพื่อสิหารอบพอดีเนาะเพื่อสิคัดหน้า บ่ต้องเร็วหลายครับ ครับ พอดีพอดีครับพอดีอยู่เกียร์สอง เดี๋ยวต่อไปสิใส่ กระดาษทรายครับ กระดาษทรายขัด มีมือนี่ เพื่อสามร้อยเศร้า สิคัดปรับแต่งหนานะครับ คัดปรับแต่งหนาดุมมาหล่อ เอารอบมาก่อนครับ เดี๋ยวแต่งกระดาษทรายให้เขาก็ระยะก่อนครับ เอาต่อไป จังลองกันเบิ่งครับผม หลังจากการปรับแต่งกระดาษทรายแล้วเนาะ ผมได้วัดความกว้าง ได้วัดความกว้างความยาวพอสมควรแล้วครับเพื่อเราสิมาขัด เวลาล้อมันหมุนเนาะ นี่เดินเครื่องมาขัด ขัดหน้าดมมันนี่ เวลามันหมุนนี่ เพื่อให้หน้ามันเสมอขึ้นเนาะ ให้หน้าเสมอขึ้นแล้วก็บ่ลื่น เอาครับเดี๋ยวลองเบิ่งครับผมบาด ว่าสิเป็นจังได เอาครับ หลังจากติดเครื่องแล้วก็ใส่เกียร์สองเนาะ ปรับรอบพอประมาณ เอามาลองกันเบื้องบาดครับ สิคัดหน้าดุมเบรก เบื้อง เพื่อคัดหน้าที่สากบ่เสมอ คราบสิ่งสกปรก ออก นี่ล่ะให้มันหมุน โดยตรงเข้ามาเลยครับ จังแน่นอน อืม รอบก็พอประมาณครับ พอดีเกียร์สองครับเกียร์สามเกียร์สี่เร็วโพด นี่ล่ะสดๆโหลดใส่มือนี่แหละครับ อืม ไปเรื่อยๆครับก่อน น่ะครับต้องกระปุกออกมาแล้ว เอาพลิกหน้าสองครับของกระดาษทรายวะ แผ่นกึ่งไม่ได้เสียเงินครับตัวนี้ เฮ็ดเองด้วยตัวรถเอง อืม เลือกกดเน้นนะครับบาทนี่กดเขาล้อแน่นๆเลยเขาดุมล้อ เอาหยุดบังคับบาทนี่ มันเป็นจะได้บาท โอ้ยเลื่อนขึ้นหลายครับ เขาท่าอยู่บาทเอาเอาอีกรอบ เอา ลองเบิ่งเข้าบาทนี่ คลายรอบเดินเบาออกครับ รอยุดเบิ่งบาด ขอท่าบ่ โอ้ย ให้เก่าหลายครับบาทนี่ เสมอขึ้น เศษร่องก็หายคราบสกปรกก็ออก ตะกี้เป็นเส้นเป็นเส้น บ่เสมอ เอาเดี๋ยวอีกรอบนึงครับ เปลี่ยนกระดาษทรายนะครับเบิดแล้ว ความสากเอาอีกแผ่นหนึ่งครับเขาท่าอยู่ครับ เอามาลองรอบสองครับกับแผ่นใหม่บาด แผ่นแรกกระดาษทรายอันเมิดความสากล่ะ อืม ลองรอบสองครับ อืม รอบนี้เพิ่มสปีดขึ้นแน่ เพราะว่ารอบแรกมีความรู้สึกว่ามั่นใจแล้ว ครับ บ่ต้องเร็วหลายครับ เบิดล่ะหน้าสาก เอาอีกหน้าไหมครับบาดนี้ เอา ครับรอบเดินเบาบะ เป็นจังไดครับ โอ้ยขอท่าครับ ร้อยสากร้อยบ่เสมอ เรียบกริบ เงาเลยบาด ผ้าบูผ้าเบรกติด ตะกี้เป็นเส้น บ่เสมอ โอ้ครับขอท่าขอท่าสูตร เอาต่อไปก็สิแต่งผ้าเบรกใส่จักหน่อยลองเบิ่งว่าสิถือคือเก่าบ่บาดนี่เบรกน่ะนี่บาดนี่ผ้าเบรกเดิมๆพอเนาะ อืม บ่กินมุมเลย กินแต่โน่นกลาง เดี๋ยวสิแก้ปัญหาเบิ่งบาด โดยการ ใส่ตะไบครับ อืมตะไบนี่ถู ถูช่วง ช่วงที่มันกินนี่ออก นี่ช่วงนี้บ่กินเลยครับหัวท้าย การปรับแต่งแก้ปัญหาเบิ่งครับ นี่ครับ ก่อนอื่นสิถู ถูที่ช่วงนี้ ช่วงประมาณนี้สองเส้นนี่ บ่ต้องถูเลยครับบ่ให้มันสูน เพราะว่าผ้าเบรกมันกินแต่นี่ มันบ่กินมาฮอดพี่ แปลว่ามันมีปัญหานี่เห็นบ่ครับ นี่บ่กินเลย มันสิกินแต่นี่ เอาลองแก้เบิ่งครับ อ้าวแล้วข้างหนึ่งหน้าสองครับบาท เอาครับ หลังจากกัน ตะไบผ่าเบรกออกเนาะ ตะไบแต่ ช่วงที่มันกินช่วงนี้มันบ่ถือโค้งไว้ ครับทั้งสองข้าง เอาเดี๋ยวเราประกอบบังคับบาทสิเป็นจังได เบรกสิทื่อสิ บ่อยู่คือเก่าบ่ หลังจากการใส่ล้อเนาะประกอบเนียน ยึดขาเบรก ยึดดุมฝาเบรก เรียบร้อยแล้วเกียร์คันน็อตเข้าเรียบร้อย ผมว่าพิสูจน์กันเรื่องบาทนี่มันสิถือสิอยู่บ่ อ้าวบ่ได้ขี่แล้วสิลอง ติดเครื่องแล้วก็เร่งรอบเข้าเกียร์ให้เบิ่งครับ ตะกี้มันถือเหยียบไปเด็ด ตื้อลืออยู่ครับ อ้าวพิสูจน์เบิ่งครับบาทนี่ หลังจากการแต่งขาเบรกแต่งดุมเกียร์แล้ว สปีดล้อติดอยู่ว่าบาทนี่ครับ สปีดเกียร์สามเลยครับ น่า เออตั้งเก้าหลายอยู่ครับ นี่รอบซ้ำนี่เฮาเลียนนี่ ประมาณเจ็ดแปดสิบคนนะครับนี่ เอาเหยียบเบรกมาครับบาทนี่ น่ะโอ้ย จับดีก็เก้าหลายครับ อืมเป็นตะขี้อยู่ดอกบาทนี่ เอา เอาเกียร์สี่บ้างครับบาทนี่ นี่เกียร์สี่แห้งจัดนะครับบาทนี่ เป็นจังได อยู่บ่ น่ะ สี่ได้ไหมเป็นตะขี้ น่ะโอ้ยใครเอาเก่าหลายครับ ให้เลี้ยงรอบก่อนบาทนี่ เดี๋ยวว่างก่อน เอาหมุนมือบ้างครับบาทนี่ แตะเบรก เออ โอ้ตาเก่าอยู่ครับ ลองตีกลับเบิ้ง อืม จังสั่นในแม่เบรกรถ เอาเอาอยู่บาทนี่ คือสิจบอยู่ดอกปัญหาเบรกทื่อตัวนี้ ครับผม